ฟังต่างบ้านต่างเมืองมาได้เด้อว่าคนไทยนี่ล่ะเวลาข้ามมาจังซี่เพิ่นก็มีข้าวมีน้ำให้กินนะแม่นบ่เป็นคนไทยก็สร้างเพิ่นก็มีน้ำใจ เนาะเวลาคนลาวเพิ่นเดือดร้อนมาจังซี่เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่ เนี่ยคนไทยเพิ่นก็มีน้ำใจ
เจ้าได้เบิ่งเลขทะเบียนรถไว้บ่ เจ้าบ่เบิ่งไว้
หลอกมาว่าซั่นลาวคนลาวหลอกมาทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านค่ะบ่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศจ้าวันนี้ก็มาพ้อกับน้องแพรวาเช่นเก่าเช่นเคยเด้อจ้าทุกคนทุกท่านคะเกิดอีหยังขึ้นนะคะ ทุกคนล่าสุดเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะหนุ่มลาวหรือว่าคนลาวนี่แหละทุกคนตั้งหลายคนค่ะทุกคนถูกหลอกว่ามีงานอยู่ทางฝั่งไทยนะทุกคน และอยากให้ขึ้นมาทำงานในฝั่งไทยเลย และเสียเงินไปฟรีๆเป็นหมื่นๆเลยนะคะ พี่น้องโอ้โห ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะทุกคนโอ้โหฟังแล้วเห็นใจมากๆเลยจ้ะพี่น้องนะคะ ว่าจะเป็นแนวใดนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังนำกันจ้า ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ น้องแพรวาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมสนับสนุนน้องแพรวาด้วยการเบิ่งโฆษณาดูโฆษณาให้นำเด้อค่ะ
ย่างมาแต่ไสก่อน ของกุญแจบ้านบึง เอาเด้อนะเด้อคนไทยเพิ่นมีน้ำใจเด้อ ฝากบอกคนฟังต่างบ้านต่างเมืองมาได้เด้อว่าคนไทยนี่ล่ะเวลาข้ามมาจังซี่เพิ่นก็มีข้าวมีน้ำให้กิน นะแม่นบ่เป็นคนไทยก็สร้างเพิ่นก็มีน้ำใจ เนาะเวลาคนลาวเพิ่นเดือดร้อนมาจังซี่เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่ เนี่ยคนไทยเพิ่นก็มีน้ำใจ
เจ้าได้เบิ่งเลขทะเบียนรถไว้บ่ เจ้าบ่เบิ่งไว้
หลอกมาว่าซั่น ลาวคนลาวหลอกมาทุกคนพอคนลาวข้ามมาพี่แล้วคนไทยมาหลอกต่ออีกว่าซั่น
หนุ่มลาวอาภัพถูกคนลาวด้วยกันหลอกเดินร้องไห้จากจังหวัดชลบุรีจนถึงจังหวัดระยองเจ้าของร้านวุฒิการยางเปิดเผยนะครับว่าหนุ่มลาวคนนี้อายุประมาณ 35 ปีเข้ามาที่ร้านบอกว่าผมหิวข้าวมากผมโดนหลอกมาหนุ่มลาวเล่าพร้อมน้ำตาครับว่าตัวเองอยู่ที่แขวงจำปาสักประเทศลาวจะเดินทางมาขายแรงงานที่ประเทศไทยโดยมีนายหน้าคนลาวเป็นผู้ประสานกับนายหน้าฝั่งไทยว่าถ้าถึงฝั่งไทยแล้วจะมีรถมารับไปส่งที่ฟาร์มไก่จังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยองแต่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางคนละ 9,000 บาทซึ่งคิดเป็นเงินลาวตกอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านกีบนอกจากนี้ยังบอกอีกว่าคนในหมู่บ้านรวมทั้งตัวเองด้วย 13 คนตกลงจ่ายค่านายหน้าคนละ 9,000 บาทตามจำนวนเมื่อถึงเวลานัดหมายนายหน้าฝั่งลาวจึงพาข้ามแม่น้ำโขงเข้ามาทางฝั่งจังหวัดอุบลราชธานีก่อนจะมีรถตู้นายหน้าฝั่งไทยมารับและเดินทางต่อมาที่จังหวัดชลบุรีต่อมารถตู้นายหน้าคันดังกล่าวได้ทิ้งทุกคนลงจากรถก่อนปล่อยพวกตนทิ้งไว้ที่จังหวัดชลบุรีแล้วขี่รถตู้ขับหนีหายไปเจ้าของร้านยางสงสารเลยให้น้ำและข้าวกินพอประทังชีวิตโดยหนุ่มลาวบอกว่าไม่มีญาติที่ไหนวันนี้อยากกลับบ้านเพราะคิดถึงแม่
ผมย่างมาเบิ่งแน่อ้าย ผมย่างมาแต่
ย่างมาจนเท้าแตกอ่ะ
เลยผมย่างมา
ย่างมาแต่ไสก่อน
ผมกุญแจ
ผมกุญแจบ้านบึง เป็นจั่งใดบอกให้ฟังแหน่ อยู่ประเทศลาวมันทำมาหากินบ่ได้ แล้วบอกคือได้ข้ามมาจนฮอดพี้ ค่าแรงอยู่พี้กับค่าแรงอยู่พุ้นมันต่างกันบ่ หรือจั่งใด คือได้ข้ามมาฝั่งพี้ ก็เลยข้ามฝั่งมาเฮ็ดอยู่พี้ มาสู้เอาดาบหน้าเลยบ่เนี่ย สู้ชีวิตเลยบ่เนี่ย
พี่น้องเอ้ย ฟังแล้วเศร้าใจอะเนาะ คือแบบตาอีตนนะ คนลาวนำกันแท้ๆ พี่น้องเอ้ย เป็นหยังคือต้องหลอกกันนำเนาะ เอาจริงๆ นะทุกคน จริงๆ นะ แพรวาเข้าใจเลยหัวอกของคนที่บ่มีงานเฮ็ดนะทุกคน หรือว่าตกงาน ขนาดว่าแพรวานี่เนาะ อยู่ประเทศไทยมาหลายปีนะทุกคน หลายปีมากๆ เลย แต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งนะคะทุกคนที่วิกฤตแม่นบ่ ที่เฮาบ่มีงานเฮ็ด เฮาบ่สามารถที่จะเฮ็ด แต่ว่าบ่สามารถที่จะเฮ็ดงานได้นะทุกคน บอกเลยนะ ขนาดว่ามีเอื้อยมีน้องยังรู้สึกลำบาก แต่อันนี้เลยบ่ฮู้จักไผนะ และแพรวาเชื่อเลยว่าคนที่บ่มีกินขนาดเนี้ย บ่ได้เอาเงินตัวเองมา ต้องยืมเงินของคนอื่นมา ยืมหนี้ยืมสินมาแท้ๆ ทุกคน และดอกเบี้ยอยู่ทางหั้นน่ะมันก็คือแพงเนาะ โอ้ย เอาอีหยังเฮ็ดใจนะทุกคน เพราะว่าเศรษฐกิจอยู่ทางบ้านเฮานี่ก็พอแฮงแล้วเนาะ อยู่ทางอยู่บ้านนี่ก็พอแฮงแล้ว เพื่อว่าหวังขึ้นมาก็คือมาตายเอาดาบหน้า มาตายเอาดาบหน้าทุกคน หลายๆ คนเลยที่แบบว่าเว้ามาเนาะ ที่แพรวาบอกว่าเกี่ยวกับการทำงานอยู่ทางฝั่งไทยเนี่ย มีแต่คอมเมนต์บอกว่า สู้เด้อน้องเอ๋ย สู้เด้ออีหล่า สู้เด้ออีนาง มาหาเงินอยู่ทางฝั่งไทยนั่นแหละคือดีแล้ว มันเป็นทางเลือกที่ดีแล้ว เพราะว่าคันเฮาบ่ไปหามันก็บ่ได้ แต่ว่าเฮาก็ต้องยอมจ่ายก่อน เฮายอมจ่ายก่อนทุกคน ก็คือยอมจ่าย คือยอมเพื่อที่จะขายนา บางคนก็ขายไฮ่ ขายนา ขายควาย ขายงัวนะทุกคน ถ้าว่าบ่กล้าไปกู้หนี้ยืมสินเพิ่นก็ได้เนาะ เพื่อว่าเฮาจะต้องเอาเงินตัวนี้หั้นมาเดินทาง แล้วก็มาใช้จ่ายในการที่จะขึ้นมา แต่ว่ามาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย บอกเลยว่าจุก จุกหนักมากๆ นะทุกคน คิดเบิ่งว่าเนาะ แพรวาก็เคยเอาคนที่แบบว่าญาติพี่น้องนะ เขามาเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยหลายๆ คนนะทุกคน ฮู้เลย ฮู้แจ้งเห็นจริงเลย และรู้ซึ้งเลยว่ามันเจ็บปวดมาก เวลาที่บ่ได้เฮ็ดงานเนี่ย แค่น้องนะ มานอนพักอยู่ในห้องเนี่ย 3-4 วันเนี่ย เราก็ยังรู้สึกว่า โอ้โห ตายแล้วนะทุกคน มันสิเป็นแนวใดนะคะทุกคน เพราะว่าบอกเลยว่างานมันหายาก ทุกคนคือมีแต่ความหวัง ณ ปัจจุบันเนี้ย ทุกคนเชื่อบ่นะคะ พี่สาวของแพรวานะ แล้วก็พี่เขยที่เป็นญาติๆกันนี่แหละทุกคนยังโทรมาหาแพรวาเลยโทรมามื้อนี้เลยบอกว่า แพรวาหางานให้เอื้อยแหน่เอื้อยอยากขึ้นไปเฮ็ดงานอยู่ทางประเทศไทยอยู่ทางฝั่งไทยตอนนี้หันเอื้อยเกี่ยวข้าวนาแซงแล้วแล้วนะทุกคนแต่ว่าบ่มีเวียกเฮ็ดหยังเลยก็อยากขึ้นไปหาเงินอยู่ทางฝั่งไทยนะคะบอกว่าแนวนี้และก็เฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์เรียบร้อยแล้วทุกคนเชื่อบ่คะเฮ็ดบัตรนี่คือเฮ็ดในระยะที่แบบว่ารอแต่เนิ่นๆนะคะทุกคนรอแต่เนิ่นๆเลย อาศัยในการที่เรา จะเกี่ยวข้าวนาแซงหั้นพี่น้องนะคะเฮ็ดบัตร ในระหว่างที่รอเกี่ยวข้าวนาแซงกะไม่ขอโทษค่ะพูดผิดในระหว่างที่รอเกี่ยวข้าวนาปีอะทุกคนกะเลยเฮ็ดบัตร ในระหว่างนั้นหันกะแล้วเกี่ยวข้าวพอดีแล้วก็ได้บัตรพอดีแล้วทีเนี้ยได้บัตรก็เลยอยากขึ้นมาแต่แพรวาบอกเลยว่าหางานยากมากแล้วในหาที่ในอินเทอร์เน็ตหาในเฟซหาในนี่คือหายากมากคือล่าสุดอะบางทีก็เจองานที่มันไม่ตรงปกมันไม่ตรงที่ตาม step ที่เราคุยไว้อะทุกคนแล้วทีเนี้ยมันบ่มีประสบการณ์อิหยังเลยแม่นบ่มันก็ยากมันก็ลำบากนะคะทุกคนเอาเลยบอกจริงๆเลยว่าหายากมาก และคนลาวนะคะทุกคนที่หลอกให้เข้ามา หลอกให้เข้ามาและกะ มาจบลงที่ฝั่งไทยบ่ฮู้ว่าเขาจะเป็นจะตายหลายดีแนวใดแค่อยากได้เงินเขาแค่นั้นเองทุกคนเชื่อบ่คะ เราเกิดมาเป็นคนนะต้องคิดคำนึงถึงอกเขาและอกเราพ่อแม่พี่น้องนะคะเงินส่ำนั้นนะคะอย่าลืมนะว่าเจ้าก็ต้องการเงินเจ้าก็ต้องการที่จะให้ชีวิตดีขึ้นและบุคคลที่เฮาหลอกเขามาล่ะเขาก็ต้องการอิหยังล่ะ โอ้โหทุกคนคะมันเกิดอิหยังขึ้นเอ้ากับ คนลาวเฮาเดี๋ยวนี้นะคะโดยเฉพาะเนาะข้ามมาฝั่งไทยอีกกระทึกพ่อแม่พี่น้องคนไทยบางคนตั๋วอีกนะคะทุกคนแต่ก็ยังดีที่คนไทยบางคนแม่นบ่บางท่านมีน้ำใจนะทุกคนมีน้ำใจช่วยเหลือประสานงานให้หรือบางคนก็ให้ค่ารถกลับไปฝั่งลาวแต่ว่าอนาคตของเขาที่เขามีความหวังอ่ะ ก็จบไปละเพื่อจะฟื้นฟูหรือว่าฟื้นโตได้มันยากยากนะทุกคนมันบ่ได้แม่นยากง่ายๆนะคือมันยากมากแพรวาจะยกตัวอย่างเนาะน้องๆที่แพรวามาทำงานด้วยเนี่ยกว่าจะหาเงินใช้หนี้ที่ลาวหมดอ่ะ ที่เขายืมมาไหนจะค่าทำบัตรไหนจะค่าเดินทางไหนจะต้องค่ามากินอีกและเงินดอกอ่ะ 10,000 บาทอ่ะถ้าเรายืมเข้ามานะ แค่ทำบัตรอ่ะกว่าเราจะได้บัตรอ่ะรอไป2เดือน2เดือนอ่ะ 10,000 บาทขึ้นดอกไปแล้ว 2,000 ทุกคน 2,000 ไหนกว่าเราจะมาทำงานในประเทศไทยอีกกว่าเราจะได้รับเงินเดือนนะทุกคนเชื่อไหม ไหนเราจะเอาค่ากินอีกคิดดูว่ามันไม่ได้ง่ายเลยนะเราก็ต้องยืมใหม่ยืมเพิ่มได้ 1,000 บาทอ่ะ 10,000 บาทเขาคิดเราต่อ 1,000 บาทต่อเดือนทุกคนคิดดูขั้นต่ำนะ อันนี้คือขั้นต่ำเลย ถามจริงค่ะ พี่น้องคะ ต้องเข้าใจแพรวานะ บอกเลยว่าไม่ได้อยู่ประเทศลาว แต่รู้เลยว่าการใช้ชีวิตในการที่กว่าจะขึ้นมาประเทศไทยได้เนี่ย มันยากแสนเข็ญขนาดไหน มันยากค่ะทุกคน ขนาดว่าแพรวาบ่ได้อยู่ลาวนะ บ่ได้อยู่ลาวตลอด ยังฮู้เลยว่าสถานการณ์เนี่ยมันเป็นแนวใด กว่าที่คนลาวแต่บางคนจะขึ้นมาทำงานอยู่ในประเทศไทยได้เนี่ย เขาต้องเสียอิหยัง เขาต้องผ่านเรื่องราวแบบใดนะคะ ถึงได้บอกว่าแพรวาจะหางานให้น้องๆเนาะ ที่แพรวาเอาขึ้นมาทำนำเนี่ย คือต้องชัดเจนแล้วก็ต้องละเอียด ถ้าเขาทำงานแล้วเราต้องคำนึงถึงเลยว่าเขาต้องทำงานกี่เดือนถึงเขาจะใช้หนี้หมด แพรวาต้องคิดคิดคิดขนาดนั้นเลยนะทุกคน กว่าที่จะหาคนงานมาให้แต่ละบ่อนแต่ละทีนี่ หรือว่ากว่าจะให้บุคคลท่านใดขึ้นมาทำงานเนี่ย ทุกคนต้องคิดแล้ว เพราะว่าอิหยัง ทุกคนเราก็มีความหวังเพื่ออยากมีชีวิตที่ดีขึ้น คนที่หลอกคนลาวนำกันนะคะทุกคน ก็มีความหวังอยากได้เงินจากเขา แล้วเขาล่ะหวังอะไรจากเรา เขาหวังทั้งชีวิตของเขาเลย แต่คุณหวังเพื่ออยากจะได้แค่ตัวเองอะ ทั้งที่คุณอะมีทางเลือกกว่าเขาเลย เขาอะแทบจะไม่มีทางเลือกนะคะพี่น้องนะคะ ก็ฝากไว้ให้คิดเนาะ ว่าล่าสุดนี่มันเกิดอิหยังขึ้นนะคะ กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนลาวเฮา แล้วก็บวกกับทางฝั่งไทยนำนะคะ ทุกคนก็อยากให้เห็นอกเห็นใจ แพรวาเชื่อเลยว่าทั้งลาวและไทยนะคะทุกคน ล้วนมีทั้งคนดีและบ่ดีนะคะพี่น้องนะคะ ก็ขอเป็นกำลังแฮงใจให้พ่อแม่พี่น้องคนลาวเด้อ ที่อยากขึ้นมาทำงานอยู่ในประเทศไทยนะคะ ก็ต้องให้มีสตินะคะทุกคน เฮาต้องฮู้จักให้มันชัดเจน ต้องมีบุคคลนั้นๆอยู่ก่อน และก็ที่สำคัญ ถ้ามันแพงขนาดนั้น เรายิ่งต้องมีสติมากๆขึ้นนะทุกคน เพื่อจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละกีบนี่ โอ้โห สุดยอดนะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เด้อ ทางคนลาวทุกคนทุกท่านเด้อจ้า ที่อยากขึ้นมาทำงานอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้จ้า ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้น้องแพรวานำเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ